เขาเรียกกระบองบ่ <laughs> กระบอง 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 โอ้ ก้อยกบบ่นี่ โอ้ ก้อยกบ ก้อยกบก็มี ใครชอบ ใครชอบก้อย เพิ่งได้ยินเนาะ ก้อยกบ เพิ่งจะได้ยิน ส่วนมากมีแต่แกง มีแต่ปิ้งนะ <laughs> ก้อยกบ ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้พา FC มาเดินตลาด ตลาดวันอาทิตย์ อำเภอนาตาลเนาะ ตลาดทุกวันอาทิตย์ วันนี้จะพา FC มาเดินดูว่า จะมีอะไรให้น่าซื้อมั่งไหมเนี่ยเนาะ มีแต่น่าซื้อ นี่ เดินเข้ามาจากโน่นแล้วเนาะ ทางเข้ามาจากฝั่งโน้นเนาะ เข้ามา มาจากนี้ช่วงนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆ เนาะ นี่ โอ้ ขนม มีของน่าทานทั้งนั้นเลยนะ น้ำเต้าหู้ก็มี ปาท่องโก๋ก็มีเนาะ มีพร้อม ใครชอบ ใครชอบประเภทอาหารหวานเนาะ นี่ครับ นะ ข้าวโพดสดๆ ก็มีเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งไหนดี อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นคล้ายๆ ข้าวเกรียบเนาะ ข้าวเกรียบทรงเครื่อง อันนี้ก็ป๊อปคอร์นเนาะ เราจะเดินไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ หอยแมลงภู่เนาะ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ ครับ ครับ อ๋อ ขายหอยเนาะ <laughs> ขายดีบ่ ขายดีบ่ อ๋อ
ขายหอย
<laughs> ขายหอย ขายหอยเนาะ อันนี้ก็ไข่พะโล้ ว่าไง บาย เอายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ฮะ มาจากทางไหนเนี่ย มาจากไหน ฮะ ไม่ยิ้มเลยเหรอ นี่ ตอนนี้จะเดินรอบนอกก่อนเนาะ แล้วค่อยเข้าไปข้างใน อันนี้ก็ลอดช่องก็มีเนาะ ลอดช่องก็มี ไหนของแข็ง อ๋อ แต่แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่จ้า
โอ้ย ขอผ่านก่อนเด้อ ถามเบิ่งซื่อๆ เด้อ บ่ว่าเนาะ ครับ ครับ ถามซื่อเด้อ คราวหน้าจะมาอุดหนุน อุดหนุนใหม่ ครับ ทางนั้นก็ยำ ยำ ยำอยู่ฝั่งโน้นเนาะ สาวๆ สาวๆ กำลังสั่งยำอยู่เนาะ นี่อาหารสดเนาะ ประเภทผัก ประเภทผักเนาะ แถวตลาดอำเภอนาตาลเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดก่อนเนาะ แล้วค่อยเดินไปให้สุดก่อนแล้วค่อยกลับมาเนาะ อันนี้ส้มปลาเนาะ ในถุงละ 60 บาท ใครชอบส้มปลา ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาส้ม
โปรดเข้ามาเลือก มาซื้อ มาซื้อ
ไข่สด
สายแจ็คก็ 10 บาท กระจกพับก็ 10 บาท ก๊อกน้ำ เรามีกันหลายแบบหลายรุ่น
ประเภท อาหารแห้ง
มาจำหน่ายกันในราคา 10 บาทเท่านั้นครับสายรัดก็
อาหารแห้ง อันนี้
10 บาท
อันนี้ไม่ค่อยมีนี่ กระบองนะ กระบอง
กระกอนก็ 10
สมัยก่อนนั่น
ไม้จิ้มฟันก็ 10 บาท ถุงตะปู ด้ามใบมีดโกน
เขาเรียกกระบองบ่ <laughs> กระบอง
ด้ามสี
กระบอง กระบอง
ตะหลิวสองแบบก็ 10 บาท
อันนี้แตงไทยนะเนี่ย แตงไทย
พลาสติกรวม
ถุงละ 20 บ่
เราจำหน่ายกัน
โอ้ นี่เข้ามา ถุงละ 20 บาท สองลูกเลยนะเนี่ย ใครมาก็อุดหนุนได้นะครับ ตรงนี้ แตงไทย แตงโมมีพร้อม
เราจำหน่ายกันในราคา 10 บาทเท่านั้น
เนาะ ลูกละ 30
ป้าคุณน้าคุณอา
ครับ
ที่อยู่ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงเรือรถโฆษณาของ
อันนี้เขาเรียกขนมหยังลูกพี่
ขนมทาโกยากิครับ
ขนมทากิยากิ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ของเราได้นะครับ
โอเค ใครมาเดินตลาดอำเภอนาตาล ตลาดวันอาทิตย์ มาอุดหนุนได้เนาะ ใครชอบขนม
บาท สอ HD เทปปากหม้อ ลิขิตหัวเหล็ก
อันนี้ก็ประเภทว่า
10 บาท ไฟแช็ก คัตเตอร์ กระเป๋า
ประเภทจะเรียกอะไรดีอะเนาะ มีแทบทุกอย่างเลยเนาะ
กระเป๋า
ช็อกก็มีเนาะ
ยากันยุง
ช็อกกีล่า อยู่ที่ไหนอะ มดหายหมด
ก็ 10 บาท วงเวียนจิ๊บสอต่อไส้ เราจำหน่ายกันในราคา
ช็อกกีล่าเนาะ มีทุกอย่างเนาะ ด้ายก็มีเนาะ เข็มก็น่าจะมีนะ ด้ายมีทุกอย่างเนาะ
ที่ปั่นหูก็ 10 บาท
เสียงนี้ได้ยินบ่อยเนาะ ไปทางบ้านก็ได้ยิน
1 คูณ 4
นี่ครับ
เราจำหน่ายกันในราคา 10 บาท
อันยอง อันยอง
เตารีด
เกี๊ยวเด้งจัมโบ้เนาะ
ไขควง
อันยองเกี๊ยวเด้งจัมโบ้
ไขควงด้ามส้มก็ 10 บาท
10 บาท ตัวละ 10 บาท
เราจำหน่ายกันในราคา 10 บาท พวงกุญแจ
อันนี้ขนมเมื่อกี้นี้ ทาโกยากิเนาะ
ทุกอย่าง 10 บาท มาเร็วๆ
ใครชอบ ใครชอบ คล้ายๆ ขนมไข่หงส์เนาะ
หมดแล้วหมดเลย มาก่อนได้ก่อน
นี่เนาะ
มาช้ามีหวังหมด อดได้ของถูก
มาช้ามีหวังหมดเลยนะเนี่ย
ราคา 10 บาท
อันนี้กะเพราหมูฮ่องเต้นะเนี่ย
เท่านั้นครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยาก
หมูฮ่องเต้นะ ใครชอบกะเพรา
ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าผู้ใหญ่
อันนี้ก็
เท้าผู้ชาย ถุงเท้าผู้หญิง
หมู
ถุงเท้าเด็กกลาง
หมูพะโล้บอก
เด็กเล็ก เราก็จำหน่ายกัน
อันนี้ย่าง
10 บาท
โอ้ น่ากิน น่ากิน
ก็ 10 บาท
อันนี้ยำ
มีที่ขัดรอง
โอ้ มีย่าง มียำ มีครบ ใครผ่านมาก็ชอบ แบบยำก็ได้ เข้ามาได้เนาะ ถุงจักบาทแล้วนี่ ฮะ ถุงละ50 บาทเด้อผู้ใดมา กับใครมาตลาดนาตาลวันอาทิตย์
เราก็จำหน่ายกัน
ก็มาอุดหนุนได้นะครับคอหมูย่างเนาะครับ
ก็10 บาท
อันนี้ก็ขนมตาลเนาะ
เราก็จำหน่ายกันแค่10 บาท
อันนี้มาเดินตลาดเนาะ
ก็10 บาทแปรงล้างขวดแบบ
ไม่ได้พาไปภูไปวัดก็มา
ลายก็10
เดินตาลเนาะน่าอร่อย
ก็
น่าอร่อยเนาะ
น้ำมันมะกอกก็10 บาท
อันนี้ก็มีเนาะก็มียาคู
แปรงล้างห้องน้ำก็10
มีครบ
บาท
ตลาดเนาะ
ที่อ่านสีดำ1x12ก็10 บาทขันกลมเรามีกันหลายแบบหลายสีเรามา
หมึกสด ย่างใหม่ทุกวันเนาะ อันนี้ไข่นกกระทาเนาะ
สองเท้าก้าวเข้ามา
ไข่นกกระทาบาร์บีคิวเนาะตรงนี้ อร่อยเนาะ
ด้านในด้านซ้ายด้านขวา
อันนี้ก็ประเภทผลไม้เนาะมี
มาที่โฆษณาของเรา
อันนี้
เรามีจำกัด
ผัดไทยเนาะตรงนี้ผัดไทยก็มีใครชอบผัดไทยเนาะ
แค่10 บาท
อันนี้
บาทเท่านั้นครับ
โอ้ก้อยกบบ่นี่ โอ้ ก้อยกบเนาะก้อยกบก็มีใครชอบก้อย เพิ่งได้ยินเนาะก้อยกบ เพิ่งจะได้ยิน ส่วนมากมีแต่แกงมีแต่ปิ้งนะ <laughs> ก้อยกบ มีไก่สดเนาะ ไก่สดสด อร่อยบ่ หวานบ่ หวานนะ อันนี้ปลา ประเภทปลา ปลานิลย่างเนาะ ปลานิลเผาไม่ใช่เผานะย่างอย่างนี้ อันนี้ก็มี เสื้อผ้าก็มีเนาะฝั่งทางนี้ เสื้อผ้าก็มีเนาะ เดินนิดหน่อยเดินดูหน่อยๆเนาะ โน่นแล้วโอ้โหไปข้างในก็มีเนาะด้วย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเนาะขายอะไรตรงโน้นเนาะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ เขาจะพาเดินเข้ามาข้างในดู นี่ โอ้
ราคา5 บาททัพพี่ซ่อนกาแฟที่เปิดขวดตะขอข้างเกงเจิมสบู่แปรงสีฟัน
ประเภทถุงเท้าก็มี
น้ำยาล้างจานน้ำยาล้าง
อะไรเนี่ยไม่รู้อะไรนะของเด็กเล่นเนาะ
ซองจดหมาย
ของเด็กเล่น ก็มี
ไม่เกาหลังราคา10 บาทกรรไกรตัดเล็บถุงมือ
น้ำยาล้างจานอะไรก็มีเนาะ
ถ่านไฟฉาย 2A 3A ราคา10 บาท
FC มาดูเนาะ
ยาย้อมผมกราคา10 บาท
ตลาดวันอาทิตย์อำเภอนาตาลเนาะ เริ่มประมาณบ่ายโมงบ่ายสองกว่าๆนี่ก็เริ่มแล้วเนาะ ก็มีเสื้อผ้าก็มีเนาะ เสื้อผ้าก็มี เดินนิดหน่อยเดินดูหน่อยๆเนาะ โน่นแล้วโอ้โหไปข้างในก็มีเนาะด้วย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเนาะขายอะไรตรงโน้นเนาะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ เขาจะพาเดินเข้ามาข้างในดู นี่ โอ้ประเภทถุงเท้าก็มีอะไรเนี่ยไม่รู้อะไรนะของเด็กเล่นเนาะของเด็กเล่น
ราคา5 บาททัพพี่ซ่อนกาแฟที่เปิดขวดตะขอข้างเกงเจิมสบู่แปรงสีฟันน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างซองจดหมายราคา10
ก็มีน้ำยาล้างจานอะไรก็มีเนาะ FC มาดูเนาะตลาดวันอาทิตย์อำเภอนาตาลเนาะ
บาทกรรไกรตัดเล็บถุงมือถ่านไฟฉาย 2A 3A ราคา10 บาทยาย้อมผมกราคา10 บาท
เริ่มประมาณบ่ายโมงบ่ายสองกว่าๆนี่ก็เริ่มแล้วเนาะ ก็มีเสื้อผ้าก็มีเนาะ เสื้อผ้าก็มี กระเป๋าก็มีเนาะ ของใช้ผู้หญิงฝั่งโน้นเนาะ เสื้อผ้าผู้หญิง ไปฝั่งนี้เนาะ ตัวละ 50 ตัวละ 50 เนาะเนี่ย กำลังจะเลิกแล้วนะ มาเก็บแล้ว ใกล้จะ 6 โมงแล้ว เก็บ ก็จะพา FC เดินดูคร่าวๆ เนาะ ตรงนี้ไม่พ้นแล้ว เดี๋ยวไม่พ้น กับข้าวสำเร็จรูป มีหมดเนาะ นี่ ส้มบัวก็มีเนาะ นี่ครับ ตลาดอำเภอนาตาลเนาะ ครับ อันนี้เป็นหม่ำเนาะ เป็นหม่ำ เป็นอะไรเนี่ยเนาะ เป็นหม่ำ หม่ำเนาะนี่เนาะ เคยเห็นบ่ สิหลอด เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง <laughs> แบบแห้งแบบสด อันนี้เขาเรียกหม่ำหรือส้มซื่อๆ ไส้กรอก อ๋อ นี่บ่หม่ำบ่นี่ หม่ำ อ๋อ ไส้กรอกหมู นี่ก็ไส้กรอก อันนี้ของเนื้อ อ๋อ เนื้อหมู แล้วก็หม่ำ ใครสนใจมาได้ครับ ใครเข้ามา ตลาดอำเภอนาตาล ตลาดวันอาทิตย์เนาะ อำเภอนาตาล นี่สลัด ใช่สลัดวะเนี่ย บวบ ลูกบวบ แซ่บบ่ <laughs> ขายดีบ่เนาะ ขายดีบ่ ดีอยู่ติ นี่ ใครชอบ พร้อมเลย ผัดเนาะ ไปผัด ไปต้มยำ จะแซ่บเนาะ <laughs> แม่ค้านั่งกินข้าวโพด ฟักทอง สตอ สตอ อันนี้สตอเนาะ แครอท แครอทก็มีเนาะ แครอทก็มีเนาะ เนาะ สตอสตอเนาะสตอ ภาคอีสานก็มีเนาะ ไม่ใช่มีแต่เฉพาะภาคใต้ภาคอีสานก็มี นี่ครับ ตลาด กบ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  กบบ่นี่ กบหรือเขียดนี่ กบบ่ โอ้ ขายถุงจะได้ละนี่ โอ้ถุงละ100ถุงละ100โอ้ถามซื่อๆเด้ออย่าว่าเด้อขออนุญาต <laughs> กบกบถุงละ100เนาะใครสนใจใครชอบต้มกบ มาได้มาได้ กบครับกบ นะครับ เริ่มเก็บแล้วเนาะ แดดมันล่มแล้วเริ่มเก็บแล้ว ตลาดก็กำลังจะเลิกแล้วโอ้โหของหวานของหวาน ตะแสบเนาะครับครับตะแสบหน่อย ใครชอบของหวาน ที่ตลาด อำเภอนาตาล ตลาดเย็นวันอาทิตย์ โอ้โหน่าตำ ถั่วฝักยาวน่าตำมากเลยนะ โอ้สีแดงๆด้วย อันนี้ดอกอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่ยังละฮัมนี่ ดอกกระเจียวบ่นี่โอ้คือดอกงามแท้ กินได้อยู่บ่นี่ คือเป็นกระแต คือโจมมันนี่แนวนี้เนาะ กระเจียวยังเกาะ โอ้กระเจียวบ้าน
ดอกกระเจียวหวาน
อ๋อดอกกระเจียวหวานปลูกเอาบ่ โอ้ มีนา ดอกกระเจียวหวานปลูก ไม่ใช่ดอกกระเจียวป่าเนาะ ดอกกระเจียวหวาน ไปไหนต่อเนาะ เราจะเดินไปโน่นเนาะ ไปเดินต่อเนาะโอ้ ดักแด้ดักแด้ ดักแด้นี่เนาะ คั่ว เหลืองน่ากินเนาะ ดักแด้ ปลาทูสดก็มี ข้าวโพด ข้าวโพดตอกแตก ข้าวโพดคั่วเนาะ นี่ก็มีเนาะ เครื่องครัว เขาเรียกอะไรนะเนี่ย เรียกอะไรเอ่ยเนาะ อ้อยทิพย์ ร้านอ้อยทิพย์เนาะซีดล้วนๆสั่งเราชอบแบบไหนเนาะ เครื่องในไก่ตัวละ 100 นะ ไก่ตัวละ 100 ไม่รู้ไก่ไรหรือออกแดงๆ นะ ออกเหลืองๆ แดงๆ ไก่สดตัว 120 เนาะ อู้ กระติก กระติก อันนี้ลูกชิ้น สองลูกชิ้น ยำก็มีเนาะ มาม่ายำ ยำลูกชิ้นก็มี สิเป็นลมบ่แม่ค้า นั่งดมอยู่ ขออนุญาตถ่ายเด้อ <laughs> ลูกชิ้น 10 บาท อะไรนี่ ไข่ ไข่หรือไข่นี่ ไม้ โอ้โห ไม้ 10 โอ้ ไม้ละ 10 แล้วยำฟรี โอ้ ไปซื้อไม้ละ 10 บาท ไปยำฟรี ครับ ครับ ขอบคุณหลายครับ นี่กระติกข้าวนะ กระติกข้าว โอ้ พอดีเลย เดี๋ยวใครกินไม่เยอะ อิ่มเลยนะเนี่ย คนเดียวเนี่ย เหลือกินน้อย นี่กระติกน้อยๆ นะ เอ้ย โอ้ย ขอเบิ่งหน่อยเด้อ นี่เนาะ นี่ให้ 70 มีกระติก มีหวด มีหวด สำหรับข้าวเหนียวเนาะ ถ้าใครไม่มีกระติกข้าว กระติกข้าวขาด หวดขาดเนาะ ก็มาได้ครับ นี่ ไม่แพงเนาะ ครับ ครับ ใบละเท่าไหร่ล่ะครับ อ๋อ หมดใบละ 40 บาท ใครสนใจมาเลือกได้เนาะ ตลาดเย็นวันอาทิตย์นาตาลเนาะ มีทุกอาทิตย์เนาะ ครับ ครับ ว้าว นี่ก็เหมือนท่อโตเกียว ไส้ทะลัก โอ้โห เป็นกระบอก มันคือเป็นกระบอกเนี่ยนี่ <laughs> กระบอกใหญ่เลยเนาะ กระบอกใหญ่ๆ 20 บาทเด้อ ใครชอบเด้อ อันนี้ขนมรวงผึ้งวะเนี่ย วัฟเฟิล อันนี้ 25 บาท ครับ ครับ นะ
ชิ้นใหญ่ 25 บาท
ชิ้นใหญ่ 25 บาทเลย วัฟเฟิลเนาะ ใครชอบขนมก็มาเลือกได้เนาะ อันนี้ลูกไข่ปลาเนาะ องุ่นไข่ปลา เล็กๆ เล็กๆ หวานบ่
หวานดีพี่ ชิมได้เลยครับ
โอ้ ครับ
หวานแซ่บ 2 โล 90 บาท
ครับ ขออนุญาตถ่ายสิเด้อ
ครับผม
ครับ หวานดี ไว้ใจได้เนาะ เรื่องหวานๆ เนี่ย อันนั้นถุงเล็ก 20 นะ 20 อันนี้ปอกใส่ถุงอย่างดี ไม่มีก้านแล้ว ใส่ถุงอย่างดีเนาะ 20 บาท โอเคครับ ขอบคุณหลายครับ
ครับผม 2 โล 50 บาทพี่ หวานๆ เลย
อันนี้เรียกอะไรวะ ของแท้บ่นี่ ของกินได้บ่นี่
ได้ครับ เป็นถัง
โอ้ เขาเรียกหยังนี่ ฮะ
ตังหูลู่ครับ
ตังหมู ถังบ่ ถังลู
เป็นผลไม้เคลือบ
ผลไม้ โอ้ ผลไม้เคลือบ
ไม้ดีครับ
นี่ ลูกค้ามาแล้ว ไม้ละ 20 ไม้ละ 20 แปลกๆ เนาะ คล้ายๆ คล้ายๆ ลูกชุบอะเนาะ คล้ายๆ ลูกชุบ ไม้ละ 20 เคลือบน้ำตาล โอ้ ใส่เคลือบน้ำตาลเนาะ ไม้ละ 20 เนาะ
ครับพี่น้องมาเบิ่งแนวเล่นแนวกิน
โอ้ย อันนี้ อันนี้ไข่เจียวเนาะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกหยังนี่ ฮะ โอ้โห หอยทอด อันนี้หอยทอดเนาะ หอยทอด โอ้ หอยทอดเนาะ หอยทอด ขอบคุณหลายเด้อ เนาะ โอ้ ทางออกทางนั้นก็มีเนาะ อันนี้ประเภทอาหารสดเนาะ ไก่สดอะไรเนี่ย ไส้หมู ตับหมู ครับ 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 ประเภทสดๆ อันนี้ก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว มานี่ ขายหยังน้อนี่น้อ โอ้ หม่ำบ่นี่คือใหญ่แท้นี่
ค่ะ ชิ้นละ 50 จ้ะ
โอ้ ครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับ น้องหมูก็มีเนาะเนี่ย มี QR code ด้วย ไม่ต้องพกเงินสดได้เลยครับ ไส้กรอกอีสาน แตงโมไส้กรอกอีสานเนาะ โอ้เนาะ โอ้ หมากลิ้นไหม้ หมากลิ้นไหม้ ลิ้นฟ้า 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 เขาเรียกหอยหยังนี่แม่ค้า หอยปัง โอ้ ขายจังได๋เลยนี่ อ๋อ หอยปังถุงละ 50 เนาะ ขออนุญาตถามเด้อ บ่ว่าเนาะ ถุงละ 50 ถุงละ 50 หอยปัง หอยปัง มีเนาะ อาหารสดนี่ อาหารสด ผักมีครบเนาะ เอา มากลางคืนนี่บ่ตกใจบ่นี่ บ่คือนั่งมองอยู่ โอ้ยเนาะ โอ้ย มาสร้างว่าแท้ <laughs> โอ้ย มาผู้เดียวนี่ตื่นเด้นี่ นั่งเฝ้า หมากอิหยังครับนี่ ฮะ เอา องุ่นคือแนวนี้ องุ่นแม่มด โอ้ย ดูพี่น้องดู ดูเนาะ นี่เนาะ องุ่นแม่มดเนาะ ขออนุญาตเบิ่งเด้อ องุ่นแม่มดเนาะ ผมเคยเห็น เคยเห็น ครับ ครับ บ่กวนแล้วครับ องุ่นแม่มดเนาะ อันนี้หมากหยังครับ องุ่นอีกคือกัน เนี่ย นี่ก็องุ่นเนาะ แต่ว่าคนละพันธุ์เนาะ หลายพันธุ์ นี่ก็พันธุ์หนึ่งเนาะ แล้วนี่อะ อะโวคาโด ขออนุญาตถามด้วยครับเด้อ อะโวคาโด ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้รู้จักเนาะ อันนี้รู้จัก ลูกพลับ ลูกพลับ เงาะก็มีเนาะหน้านี้ เนาะ ไป มาถึงแค่นี้เนาะ นี่อาหารสดเนาะ เราก็จะกลับเนาะ ตอนนี้เขาเลิกแล้วเนาะ เราก็จะกลับแล้ว พา FC มาเดินดู เดินดูนิดๆ หน่อยๆ เนาะ ตลาดวันอาทิตย์ อำเภอนาตาลเนาะ เริ่มเวลาประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 นี่เนาะ ถามข้อมูลมาเมื่อกี้นี้ ก็จะเริ่มแล้ว แล้วก็มาปิดประมาณ 6 โมง ประมาณ 6 โมง นี่ก็เริ่มปิดแล้ว จะ 6 โมงแล้วเนาะ ฝอยขัดหม้อก็มีเนาะ ไป นี่หมดแล้ว เราก็จะกลับแล้วเนาะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้ว เริ่มเก็บแล้ว สลัด สลัด 35 บาทเนาะ ใครชอบสลัด สามกล่อง 100 ไป เราก็จะกลับเนาะ อันนี้ โอ้โห ดักแด้ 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 ครับ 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 เสร็จเนาะ อะไรเอ่ย บัว นั่งกิน หวานนะเนี่ย หวานเนาะ นี่นะครับ ตลาดวันอาทิตย์ ตลาดเย็นวันอาทิตย์เนาะ ของอำเภอนาตาลเนาะ จะมีทุกอาทิตย์ เริ่มบ่ายโมงกว่าๆ หรือบ่าย 2 นะ แล้วก็เลิกประมาณ 6 โมงเนาะ ก็ลองมาเดินดูจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวเนาะ ก็อาหารก็เยอะเนาะ ไม่ค่อยได้เดินตลาดหรอกวันนี้ก็เลยมาดูเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บแล้ว 6 โมงแล้วเนาะ เราก็จะกลับแล้ว ครับสำหรับคลิปพา FC มาเดินตลาดเนาะ มาเดินตลาด ตลาดเย็นวันอาทิตย์ของอำเภอนาตาลก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ FC ได้ดูอีกเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ